สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เราอยู่กับรถขนาดเล็กนะฮะเล็กไม่ใช่แบบไม่ใช่ B car ด้วยนะครับผม B car ก็จะได้แบบ City Vios ใช่ไหมแต่เนี่ยมันเล็กกว่านะผมมันอยู่ในกลุ่ม Eco Car นะผมนั่นก็คือเจ้า Honda Brio Amaze นะผมเป็น Brio Amaze แน่นอนว่าเป็น 4 ประตูเป็นรถเก๋งนะครับผมนะวันนี้นะท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานนะผมจะเป็นรถคันที่ 2 เป็นรถเสริมใช้งานแถวบ้านขับไปตลาดหรือว่าจะใช้ไว้ส่งลูกส่งหลานนะครับผมนะวันนี้นะฮะเรามีไหมคุณเลือกแล้วนะผมราคาบอกเลยนะจับต้องได้ผ่อนสบายๆเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะผมเดี๋ยวเราไปตามชมดีกว่าว่าเจ้า Honda Brio Amaze วันนี้จะเป็นอย่างไรนะผมติดตามรับชมมาในคลิปได้เลยครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะผมเรามาฟังข้อมูลของ Honda Brio Amaze กันเลยดีกว่านะผมวันนี้นะผมเป็น Brio Amaze 1.2 รหัสรุ่น V นะครับผมก็เป็นรุ่นที่ไม่ท็อปมากแต่ให้ฟังก์ชันให้ออปชันต่างๆที่พอเพียงต่อการใช้งานนะครับผมก็ต้องบอกว่าพอเพียงเพราะว่ามันไม่ได้เยอะอะไรมากนะก็ได้แก่จุดเด่นๆเลยก็จะเป็นแอร์อัตโนมัติซึ่งในรถเล็กขนาดนี้ได้แอร์อัตโนมัติก็ถือว่าแจ๋วแล้วมี multifunction ให้เอาไว้ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยก็ถือว่าโอเคนะครับผมทุกคันนะผมที่คุณเห็นนะตอนนี้เนี่ยเป็นรถปีโมเดล 2018 นะผมเลขไมล์นะผมไล่จากทางซ้ายเลยนะผมคันสีขาวคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 69,000 กิโลนะผมถัดมาคันสีเงินนะผมเป็นสี silver Lunar Silver นะครับผมคันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ 100,000 นะครับผม 100,000 กิโลนะผมคันถัดไปทางนู้นนะฮะคันสีขาวคันนู้นนะครับผมคันนี้อยู่ที่ 45,000 กิโลนะครับผมว่าไงก็เลขไมล์ก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรมากนะสำหรับ Brio Amaze ในกลุ่มนี้นะผมและราคาทั้ง 3 คันนี้นะผมราคาเท่ากันหมดนะครับผมอยู่ที่ 350,000 บาทนะครับผม 350,000 บาทท่านใดที่กำลังมองหารถผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทวันนี้น่าสนใจมากๆนะผมเรามาดูออปชันภายนอกดีกว่าว่ามีอะไรใช้บ้างสำหรับ Brio Amaze นะครับผมด้านนอกของเขาก็จะเป็นไฟหน้า Multi Reflector เป็นหลอดไส้นะผมถ้าเป็นรุ่น SV รุ่นท็อปของเขาจะเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะผมแต่ในปี 2018 รุ่น SV จะเปลี่ยนชื่อนะผมเป็น Black Sport นะฮะเป็น Black Sport ก็คือรถสีดำสปอร์ตนั่นเองนะผมก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตรอบคันในปี 2018 นะรุ่น SV จะเปลี่ยนชื่อไปนะครับผมกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมนะผมจะแตกต่างจากตัว 5 ประตูนะครับผม Honda Brio จะเป็นสีดำ Honda Brio Amaze จะเป็นโครเมียม นะสวยงามมากๆนะผมกันชนนะผมกันชนเป็นกันชนดีไซน์สปอร์ตนะผมก็จะทำเป็นลายรังผึ้งนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้เจาะรูนะมันเป็นรังผึ้งแบบตันๆนะครับผมการดีไซน์ก็จะดูสวยงามดูสปอร์ตนะผมด้านข้างของเขาก็จะสวมใส่ล้อแม็กอัลลอยขนาด 14 นิ้วนะฮะยางที่สวมใส่เนี่ยคันนี้จะเป็นยางปี 2020 นะครับผมคันสีเงินจะเป็นยางปี 2019 ส่วนคันสีขาวอีกคันหนึ่งจะเป็นยางปี 2020 เหมือนคันแรกเหมือนกันนะครับผมก็ยางถือว่าโอเคยางสภาพดีๆนะฮะกระจกมองข้างไม่มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมแน่นอนมันไม่ใช่รุ่นท็อปมันไม่มีอยู่แล้วนะผมเป็นแบบปรับไฟฟ้าแต่พับเก็บมือนะเวลาจะพับเก็บก็ใช้มือตบ แบบนี้นะก็จะเป็นการพับเก็บนะผมไม่มีระบบไฟฟ้าให้นะครับผมมือจับประตูเป็นสีเดียวตัวรถนะฮะเป็นสีเดียวตัวรถไม่มีระบบ keyless กุญแจยังเป็นกุญแจรีโมท immobilizer ธรรมดาไม่ใช่กุญแจแบบ keyless นะครับผมด้านท้ายติดตั้งสปอยเลอร์มาให้เป็นรถรุ่นเริ่มต้น ที่ได้ล้อแม็กนะเป็นรถรุ่นเริ่มต้นขนาดเล็กที่ได้ล้ออัลลอยได้สปอยเลอร์ด้านหลังโดยที่ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มอันนี้มันดีมากเลยนะครับผมเขาให้อุปกรณ์การตกแต่งให้มันดูแบบดูน่าใช้อ่ะอันนี้ก็เขาก็ให้มานะผมสำหรับ Honda นี่ขอชื่นชมนะครับผมไฟท้ายก็ยังเป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้ธรรมดาอยู่นะครับผมยังไม่ใช่แบบ Full LED ยังไม่ใช่แบบเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับผมก็ยังเป็นแบบดูแลง่ายๆเน้นดูแลง่ายนะผมในส่วนของช่วงล่างของเขาด้านหน้าก็จะเป็น MacPherson Strut ส่วนด้านหลังเป็น Torsion Beam H Sharp เป็นคานแข็งแน่นอนว่าความนุ่มนวลของเขาอาจจะสู้ตัวที่เป็นรุ่นเครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยไม่ได้นะผมอย่าง Honda City นะครับ Toyota Yaris อันนี้ก็นุ่มกว่านะครับผม Toyota Vios อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าคันนี้เน้นการดูแลทนทานนะครับผม เป็นคานแข็งมันจะดูแลง่ายมันจะทนทานมากๆนะผมอันนี้ก็คือจุดขายของเขาเนาะก็เน้นใช้งานทั่วไปนะครับผมในส่วนของภายในนะครับผมภายในของทั้ง3คันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะผมเป็นเบาะหนังแบบหัวหมอนแยกไม่ได้นะเป็นเบาะหนังที่เป็นชิ้นเดียวกันนะผมทั้งหัวหมอนเลยนะฮะตรงนี้ก็หลายๆท่านอาจจะไม่ถูกใจนะผมหลายๆท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรนะอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะผมก็จะเป็นเบาะแบบนั้นนะผมดีไซน์ก็จะดูแบบ สปอร์ตนิดๆนะครับสปอร์ตนิดๆมันไม่ได้แบบดูแก่อะไรมากนะผมก็ใช้งานได้พื้นที่นั่งโดยสารเบาะด้านหลังก็ถือว่าโอเคมีพื้นที่ขามีพื้นที่ศีรษะให้นะผมก็นั่งโดยสารได้อย่างสบายหายห่วงนะครับผมแต่เพียงว่าหัวหมอนมันปรับไม่ได้เท่านั้นเองนะครับผมในส่วนของออปชันด้านในจุดเด่นอย่างที่บอกไปก็คือ มีแอร์อัตโนมัติให้เป็นแบบปรับอุณหภูมิได้นะผมเป็นหน้าจอดิจิตอลสวยงามนะผมเครื่องเล่นจะเป็นเครื่องเล่นMP3 ไม่มีหน้าจอนะผมหน้าจอสัมผัสไม่ได้เป็นหน้าจอดิจิตอลธรรมดาอันนี้ก็ต้องไปเปลี่ยนเอานะผมแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบยูริเทนเป็นวัสดุแบบยางนะครับผมแล้วก็มี multifunction ให้ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ก็การดีไซน์ก็จะเป็นแบบรถเล็กๆนะผมเป็นเข็มอนาล็อกยังไม่ใช่หน้าจอแบบ full หน้าจออะไรอย่างนี้นะมันก็จะเป็นแบบดูแลง่ายๆอยู่นะผมก็ถือว่าเป็นรถที่ให้อุปกรณ์ต่างๆมาเพียงพอต่อการใช้งานก็ไม่ได้ถือว่ามีน้อยเกินไปนะผมเหมาะกับการใช้งานในครัวเรือนเหมาะเป็นรถเอาไว้จ่ายตลาดให้คุณแม่ใช้ไปซื้อของในห้างอะไรอย่างนี้เนาะก็ถือว่าโอเคนะผมในราคาที่ จับต้องได้อะนะเรามาดูเครื่องยนต์นะผมเครื่องยนต์ของเจ้า Honda Brio Amaze 1.2V นี่ก็ใช้เครื่องยนต์ขนาด 1.2 ลิตรนะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะรองรับน้ำมันสูงสุดคือ E20 นะผมก็เลือกเติมได้ตามความสะดวกของท่านผู้ชมเลยนะผมในส่วนของพละกำลังก็พละกำลังให้ที่ 90 แรงม้าแรงบิด 110 นิวตันเมตรมาพร้อมระบบส่งกำลัง CVT นะผมก็เป็นรถเน้นขับเรื่อยๆขับไม่ได้เน้นซิ่งนะขับเรื่อยๆนะคือตัวรถมันเป็นรถขนาดเล็กนะผมมันก็ไม่เหมาะกับการซิ่งอยู่แล้วนะฮะในส่วนของการควบคุมอะไรต่างๆเนี่ยถ้าขับเร็วๆเนี่ยมันบางทีมันจะอาจจะมีอาการเลื้อยๆหน่อยนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำกันก็อย่าไปซิ่งอะไรมากถึงจะเป็นรถเล็กมุดได้แต่ก็อย่าไปมุดมากนะครับผมมันอันตรายนะในส่วนของโครงสร้างนะผมโครงสร้างก็สวยเลยนะผมโครงสร้างเดิมไม่มีตัดต่อตัวถังไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะฮะไม่มีไฟไหม้ด้วยนะผมสภาพดีเลยนะฮะท่านใดที่กำลังมองหารถเล็กๆผ่อนเบาๆ 6,000 กว่าบาทนะครับผมวันนี้เรามาแนะนำกันนะครับผมมีตั้ง 3 คันนะจริงๆมี 4 คันนะผมมีสีขาวอีกคันหนึ่งนะฮะสีขาวอีกคันหนึ่งนี่เลขไมล์อยู่ที่ 66,000 กิโลนะครับผมก็ถ้าสนใจก็ลองแวะมาชมมาดูได้นะครับผมมาทดลองขับก็ได้นะฮะสำหรับวันนี้นะผมก็น่าจะพอแล้วนะสำหรับข้อมูลเพราะรถมันก็ไม่ได้มีออปชั่นอะไรหวือหวามากนะผมมันเป็นรถใช้งานเป็นรถสำรองนะครับเป็นรถเอาไว้ให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ไปช้อปปิ้งนะครับผมก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันสำหรับ Honda Brio Amaze 1.2 V ปี 2018 เนาะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังกันมานะผมและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com